อืมกินเลย กินเลย ชิ อ่ะเดี๋ยวแบ่งกัน กินคนละที่กินด้วยกันไม่ได้ อ่ะชิกินนี่ชิเจ้ากินนั่น ห้ามแย่งกันกินคนละที่ กินคนละมุม อันนี้มุมแดง อันนี้มุม อะไรนี่มุมลาย <laughs> มุม มุมเทาๆลายเทานี่ สมอนแคทนี่ลายเทานะลูกนะกิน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 ข้าดูให้ กินก่อนอย่าเพิ่งเล่น อ่ะไป เร็วกินกินกินอย่าเพิ่งเล่น กินข้าดูให้เร็ว ดูนั่นนอนแองแมงกลัว กลัวเขาชาร์จ กินลูกกินกินไม่ต้องกลัว กินลูกกินไปไปข้าดูให้ กินกินกินมาอุ้ยนั่นนะฮะคว่ำหมดนะ มามามา กลัวเขาขี้กลัว มาลูกอ่ะ กินตรงนี้กินตรงนี้อ่ะ เอาข้าดูให้ข้าดูให้ไม่ต้องกลัว กินกิน กินข้าดูให้ข้าดูให้ กลัว อาการนี้คืออาการกลัวไปลงน้ำไปลงน้ำนะต่อมแต้มลงน้ำเอาไม่ได้นะ ไหลไปตามน้ำมองแรงมองแรงนั่นเห็นไหม ลำน้ำเหมือง โอ้หอยเชอรี่ไข่ หอยเชอรี่เขาวางไข่ตรงนั้น แหล่งเพาะพันธุ์หอยเชอรี่เนี่ยเห็นไหม ไข่เพื่อนอยู่ตรงนั้น นะ สมอนแคทนะ กินลูกกินมอเล่น กินกิน ที่เล่น อยากเล่นก่อนเหรอ อยากเล่นก่อน ฮะกินแล้ว แล้วไม่ต้องกลัวเล็กเล็กมันไม่อยู่หรอก มองกลับไปทางโน้น มองหาเจ้าเล็ก กลัวเล็กเหรอ กลัวเล็กชาร์จเหรอ กลัวเล็กชาร์จ <laughs> กลัวเล็กชาร์จ กลัวเล็กชาร์จเหรอลูก กลัวเล็กชาร์จ ไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ ชูชิมันยังกินก้มก้ม มามากินของเจ้ามาเร็ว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  กินกินคนละที่ กินเขากลัวอาการกลัว การนี้คือหวาดระแวงกลัว กลัว กินลูกกินไม่ต้องกลัวเร็ว เร็วข้าดูให้เร็ว เร็วไม่ต้องกลัว กินเลย